ประเทศไทยใจดีเกินจริงหรือเปล่าว่าประเทศไทยใจดีฉันว่าไม่ใช่นะโอ้โหใจดีเลยเหรอใจดีอะไรที่ทำลายประชาชนแบบ
โอ้โหใจดีอะไร
ประชาชนที่เขาทุกข์ยากอะไรนะที่ดินที่เขาอยู่มานานแล้วก็มารุกรานเอาไปนี่นะเป็นว่าใจดีแล้วก็ไอ้ที่ปะทะกันตั้งหลายวันเนี่ย บอกว่าเข้ากัมพูชาเป็นคนเริ่มก่อนไม่ใช่คนไทยนั่นแหละเริ่มก่อนเพราะว่าเอารูปมาวางไว้แล้วก็ยิง ใครๆก็รู้ทั้งนั้นแล้วก็บอกว่าใจดีนั่นไม่ใช่ไม่ใช่แหละถ้าคนเป็นคนใจดีทำไมล่ะเอาควันปล่อยควันเนี่ยมาทุกวันควันพิษทุกวันทุกวันเลยแล้วก็เวลาที่ทหารกัมพูชากับทหารไทยเนี่ย หยุดยิงกันแล้วมาจับมือกันแล้วทำไมพวกคุณจับทหารกัมพูชาทั้ง20คนไปแล้วก็เอาคืนแค่2คนแล้วเอาไปปกติแต่กลับมาอีกคนพิการอีกคนเหมือนจะคนบ้าคุณไปทำอะไรบ้างกับทหารกัมพูชา แล้วอีก18คนล่ะบอกว่าเป็นเฉลยศึก เฉลยศึกอะไรคุณมาจับมือแล้วก็ จับไป ทางที่ทหารกัมพูชายังไม่รู้ตัว มาเอาปืนเนี่ยเอาปืนมาจ่ออย่างนี้มาจี้อย่างนี้เอาไปเลยแล้วอะไรล่ะอันนั้นเป็นคนใจดีเหรออันนี้เขาเรียกว่าเป็นมีแบบกลทำกลให้คนทหารกัมพูชาให้คนกัมพูชาลงกลแล้วก็ทำข่าวปลอมให้กัมพูชาเข้าใจผิดกันอะไรอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอันนี้เหรอว่าประเทศไทยเป็นประเทศใจดีฉันไม่เห็นว่าใจดีตรงไหนเลย นิสัยแบบโอ้ชั่วมากเลยแล้วอยากได้ทำไมที่ดินของคนอื่นเนี่ยฉันถามหน่อยประเทศคุณน่ะตั้งใหญ่โตแต่ทำไมคุณชอบมารุกรานคุณยังไม่พออีกเหรอถ้าว่าฉันว่าประวัติศาสตร์นะเนี่ยประเทศฉันน่ะเกิดแต่ก่อนนะเป็นคอมนะฉันพูดจริงๆเป็นคอมใช่เนี่ยประเทศเนี่ยเขมรน่ะเป็นคอมนะแต่ก่อนนะแล้วพวกคุณน่ะเกิดที่อะไรนะศตวรรษที่เท่าไหร่ศตวรรษที่12 13ฉันเกิดนะเนี่ยประเทศคุณน่ะแล้วทุกวันเนี่ยคุณก็ใหญ่โตคุณก็ไปรุกรานประเทศนี้ประเทศนั้นเยอะแล้วคุณก็ใหญ่แล้วแต่คุณอย่ามารุกรานประเทศที่เล็กๆอีกเลย ฉันก็ไม่อยากจะไปรื้อฟื้นอะไรหรอกประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็เป็นแค่อดีตแต่ว่าพวกคุณก็ชอบมาคอมเมนต์ว่าเป็นประเทศกูเป็นประเทศกู ไปดูไปที่ชายแดนเลยเนี่ยไปดูเลยว่าเป็นของใครประชาชนกัมพูชาเขาอยู่มาตั้งนานแล้วแต่ไปไล่เขาไปรุกรานเขาไปรั่วเอาไปวางแล้วก็ที่นี้กันอีกเอาไอ้ผ้าดำๆไปกันอีกแล้วก็ติดกล้องวงจรแล้ว เนี่ยแล้วใจดีเหรอไม่รู้ว่าใจดีตรงไหนนะแล้วไม่ต้องมาบอกว่าฉันน่ะชอบเคลมภาษาของเธอ ฉันไม่ได้เคลมหรอกฉันแค่พูดเป็นเฉยๆแล้วก็ฉันพูดมาเนี่ยอธิบายให้พวกคุณฟัง อธิบายว่าให้พวกคุณฟังว่า ให้พวกคุณรู้ให้พวกคุณตื่นว่า ประเทศคุณอ่ะเป็นคนมารุกรานประเทศฉันก่อนประเทศฉันไม่เคยอยากได้สงครามอยากเป็นสงครามประเทศฉันไม่อยากไปรุกรานใคร แล้วก็อย่ามาดูถูกกัน ทีนี้ต่อจากนี้ เออ ไม่ต้องดีอะไรกันก็ได้นะไม่ต้องแบบเป็นพี่เป็นน้องไม่ต้องหรอกมันไม่ได้อีกแล้วเป็นไม่ได้แล้วเป็นมิตรก็ไม่ได้เป็นพี่น้องก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าที่พวกคุณกระทำกับประเทศของฉันกับทหารกับ ประชาชนของฉันนี่ฉันแบบ เจ็บปวดไปหมดแล้วแล้วก็ไอ้สินค้าของพวกเธอเนี่ยก็ไม่ใช้แล้วก็ไม่ซื้อแล้วเลิกซื้อแล้วทีนี้ ของไทยอะที่ไหนก็เหลือเต็มไปหมดเลยไม่มีใครซื้อค่ะงั้นก็ขอดูด้วยขอให้รู้นะว่าประเทศคุณไม่ได้ใจดีประเทศคุณคือใจร้ายที่สุดในโลก ที่ฉันเคยเจอมา
นี่คืออินฟูสาวอินฟลูเอนเซอร์เขมรทุกคนเนาะเธอก็หน้าตาดีนะแต่ว่าสมองเธอไม่ดีกับปากเธอไม่ดี แต่ก่อนนะเธอเคยทำงานที่พัทยาทุกคน มีหลายคนคอมเมนต์ว่าเห็นเธอที่พัทยา เนาะ เขาพูดเกี่ยวกับประเทศไทยเยอะมากเนาะเกี่ยวกับประเทศไทยบอกว่าประชากรไทยทำไมเยอะเพราะว่าผู้หญิงไทยมีผัวหลายคนก็ผู้หญิงคนนี้แหละทุกคนที่พูดเนาะ ประเทศไทยไม่ได้ใจดีเขาบอกว่าเป็นประเทศที่ใหญ่แต่ชอบลุกรานประเทศอื่น เขาบอกว่า คนเขมรอยู่ตั้งนานแล้วทำไมมาไล่เขา อันนี้บ่าวต้นขอตอบเลยว่า คนเขมรมาอยู่ตั้งนานก็จริงเนาะแต่ว่าผืนแผ่นดินตรงนั้น เป็นผืนแผ่นดินของประเทศไทย ประเทศไทยให้ คนเขมรอพยพมาอยู่เนาะบางคนบางครอบครัวก็ไม่กลับประเทศ พอประเทศสงบสุขก็ไม่กลับประเทศพอประเทศร้อน ประเทศไทยก็ใจดีให้เป็นที่พักพิง เนาะ แล้วพอเหตุการณ์สงบสุข ก็ไม่กลับไปประเทศก็สร้างรกรากอยู่ในผืนแผ่นดินไทยออกลูกออกเต้าเยอะแยะมากมาย สุดท้ายพอเขามาไล่บอกว่าเขมรอยู่ตั้งนานอยู่ตั้งนานมันไม่มีความหมาย มันคือแผ่นดินไทย เนาะที่นี่คือแผ่นดินไทย คุณจะมาอยู่กี่ปีกี่ปีก็แล้วแต่แต่ในแผนที่ มันคือประเทศไทย เนาะเขาบอกว่าการรบ ทหารไทยปล่อยควันทุกวันทุกวันควันพิษอันนี้คือเขมรแบบว่าสร้างคอนเทนต์กันเองทุกคนเราคนทั่วโลกเขารู้ว่าเขมร ชอบคอนเทนต์เนาะตั้งแต่ผู้นำยันพระ วัยรุ่นทหารแม่ค้า ทุกคนมีคอนเทนต์หมด เนาะ กิฟเฟนจะโยนไข่ให้กินอยู่แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ อะไรก็คอนเทนต์อะไรก็คอนเทนต์ เนาะประเทศนี้ประเทศคอนเทนต์ เขาบอกว่าทหารไทยจับทหารกัมพูชา20คน พอปล่อยมา เป็นคนไม่ปกติเป็นคนเสียเส้น เขาบอกว่าเป็นคนเสียเส้น2คน เป็นคนเสียเส้น2คน อันนี้คือบอต้น พันธงเลยบอกว่า ไม่ได้เกี่ยวกับฝ่ายไทยไม่ได้เกี่ยวกับทหารไทย เสียเส้นเพราะว่ากลัวไง กลัวเขาจับมาแล้วก็กลัวบางคนสติไม่ดีก็สติเลอะเลือนไปเลยเป็นบ้าไปเลยนี่คือประเทศไทยเขาไม่ได้ทำอะไรเนาะเขาไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว ทุกคน คือใจดีสุดแล้วประเทศไทย มีงานให้ทำคนเขมรเต็มอยู่เลยตอนนี้เอาลูกมาเลี้ยง เอาคนมารักษาพยาบาลเอาเด็กมาเข้าโรงเรียน เนาะทำให้ประเทศไทยขาด งบประมาณ ในโรงพยาบาลตามแนวชายแดน200กว่าล้านในปี67เนาะอันนี้ไม่ดีแล้วเหรอทุกคน ถ้าประเทศไหนดีคุณก็ไปเนาะมาเลสิงคโปร์อินโดหรือว่าเวียดนามหรือว่าจะไปเพื่อนบ้าน ฝั่งริมโขงฝั่งนู้น ถ้าคุณคิดว่าประเทศไทยไม่ดีไปเลยครับ ไปเลย สำหรับบ่าวต้นนะเกิดมา40กว่าปีแล้วทุกคนคือ บ่าวต้นพูดว่าประเทศไหน ไม่ดีเท่าประเทศไทยได้เต็มปากเพราะว่ามีอยู่มีกินทุกวันนี้ก็เพราะประเทศไทยให้งานทำเนาะให้ชีวิตที่ดีให้ที่พักอาศัย ทำ MOU ให้เข้ามาทำงานแบบถูกต้อง อันนี้คือการช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ด้อยกว่าของประเทศไทยเนาะ ไม่ ได้ช่วยเหลือโดยตรงก็ช่วยเหลือทางอ้อมนี่อันนี้คือทางอ้อมนะทุกคน อย่ามองข้ามนะ ผู้หญิงคนนี้ก็เคยมาทำงานที่พัทยาเนาะ พอคุณได้เงินพอคุณได้ดิบได้ดี กลับไปประเทศก็ มาแว้งกัดประเทศไทย ถ้าประเทศไทยไม่ดีคุณมาทำไมตอนแรก คุณทำไมไม่ไปมาเลสิงคโปร์อินโดหรือว่าเวียดนามลาวทำไมคุณไม่ไปทำไมคุณเลือกมาประเทศไทย ทำงานที่พัทยา พอคุณได้ดิบได้ดีแล้ว ปีกกล้าขาแข็งแล้วมาแว้งกัดประเทศไทย เนาะ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ก็เป็นตัวของประเทศเขมรเองนั่นแหละทุกคนที่สร้างคอนเทนต์สร้างข่าวปลอมๆบอกว่าประเทศไทยปล่อยสารพิษ ประเทศไทยเขาไม่ทำทุกคนปล่อยสารพิษมันผิดต่อสารโลก เนาะเขาสู้กันด้วยลูกผู้ชาย สู้กันด้วยทหาร มีแต่เขมรแหละทุกคนเนาะ มีแต่เขมรคือเอาเด็กมาสู้เอาคนท้องมาสู้เอาคนแก่มาสู้พอเขามาแล้วก็ตบรางวัลให้เขามาม่า1ห่อปลากระป๋อง1ป๋อง เงิน80 บาทเอาให้เขา บอกว่าเขาเป็นฮีโร่ เอาเด็กมา ออกสื่อโซเชียล ตบรางวัลให้เด็ก80 บาท100 บาทแค่นั้นสิ่งที่ตอบแทน เพื่อ สร้างเรื่องให้ต่างชาติ เข้าใจผิด คือประเทศไทยมีไหมเอาเด็กไปไม่มีนะ เนาะเอาคนแก่ไปมีไหมไม่มีนะเอาคนท้องไปมีไหมไม่มีนะ ตั้งฐานทัพอยู่ในหมู่บ้านประเทศไทยทำไหมประเทศไทยไม่ทำนะครับทุกคนคือมีแต่ฝ่ายตรงข้ามคือเขมรทำ ทุกคนทั่วโลกเขาก็รู้แล้วว่าอันไหนเท็จอันไหนปลอม เนาะ ตั้งฐานยิงจรวดอยู่ในหมู่บ้านอยู่ในชุมชน คือประเทศไทยต้องห่างจากชุมชนเท่านั้นกิโลเท่านี้กิโล กฎหมายมีอยู่แล้ว นี่คือความคิดที่ดักดานของอินฟลูเอนเซอร์เขมรทุกคน ความคิดดักดาน ความคิดล้าหลัง ความคิดหลอกง่าย คนในประเทศหลอกกันเอง โอเคครับทุกคน สวัสดีครับผม